สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้ยมากับเพื่อนสาวอีกแล้ว มีแต่สาวโสดเลยค่ะสาวกิฟสาวปานะคะ
โอ้ยร้อนมากเลยสาวโสด
วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
มาเอารถค่ะ รถที่ดูไว้รอบที่แล้วนู่
เออวันนั้นเรามาดูรอบที่แล้ว
น
น่าจะเป็นคันนี้นะคะ
ใช่คันสีขาว ได้แล้วนะคะ
ได้ไง
ให้นั่งด้วยนะ
ที่บอกให้นั่งด้วยนะ
ให้นั่งด้วยนะคะ
ป้ายแดง สวัสดีค่ะ มีแต่สาวโสดเด้ นี่อยู่กับ พี่ปาค่ะ ปากับปามาเจอกันนะคะวันนี้ ทำเอกสารก่อน วันนี้เลิกได้เลิกสี่โมงเช้าใช่ไหม
นะคะ แต่ว่าของของปลาเดี๋ยวปลาปลาให้ปลานั่งตรงนี้นะคะ อ๋อค่ะ
ค่ะ เรานั่งรอค่ะ นั่งรอนะ ห้อง วี ไอ พี ค่ะ
แต่ผีนั่ง
หวี เอานั่งให้หน่อย
อะไรเดี๋ยวเพิ่ง
อันนี้อ่ะ เอามาตั้งโทรศัพท์ได้ไหม
มันย้อนแสงไหมเธอต้อง ไปอยู่ข้างนอก
ไม่ย้อนหรอก นั่งรอก่อนนะคะ ลูกค้า มาจองรถหรือเปล่า เธอก็เพิ่งออกไปนะ
ใครอยาก ใครอยากเป็นหนี้ก็มา
ใครอยากเป็นหนี้ก็มานะคะ ออกง่ายง่ายนิดเดียว ว่าแต่มีเงินค่ะ วันนี้เราก็มายินดีกับเพื่อนสาวนะคะ มายินดีกับเพื่อนสาว พาเพื่อนมารับรถค่ะวันนี้ ตอนนี้ก็รอเพื่อนทำเอกสารก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มาทำเอกสารก่อน เราต้องรอ เชิญนั่งก่อนนะคะ
เธอเป็นพนักงานใช่ไหมพนักงานขับรถ
ใช่ เราเป็นพนักงานขับรถค่ะ ขับรถตาม สาวกิฟก็เพิ่งออกไปเมื่อวันที่สอง
สอง
อันนี้วันที่แปด ห่างกันหกวัน
เป็นหนี้ด้วยกัน
อยาก <laughs> เดี๋ยวจะ เป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนนะ <laughs> เป็นหนี้ได้ขี่แน่นอน ทำไมเขาไม่มาถามเราว่าเอากาแฟน้ำเปล่าโอวัลตินไหมคะ
จะมากินเอาตินฟรีใช่ไหม
มากินเรามากินโอวัลตินฟรีนะคะ
เอาเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเพื่อนทำเอกสารก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับรถ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเอกสารเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ป้ายแดงไหนดูทะเบียนป้ายแดงหน่อยสิ อะไร
ศูนย์ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์ศูนย์สี่เก้านะคะ
งวดนี้เลยเรา
งวดนี้
งวดนี้ค่ะงวดนี้
งวดนี้ค่ะ งวดนี้ มัดจำป้ายแดงสองพัน
ใครขับกลับพี่ปาเหรอ
พี่ขับ เจ้าของขับเองค่ะ เขา สตาร์ทรถรอแล้ว ติดฟิล์มดำเหรอ ไม่เอาฟิล์มใสอ่ะ
จ้ากว่าเขาตีไผ่เนาะ
จะได้ อ๋อ ไม่ได้อันนี้ใช่ไหม
กินน้ำบ่
ลืมถือน้ำออกมา
เป็นโทรศัพท์โทรศัพท์หาย
ขับดีขับแล้วรวย ไปถ่ายรูปเจ้าของรถ
ใจเย็น มาแม่ถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปค่ะ รับรถ
จะให้ป้าถือ ให้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะไม่ใช่ถ่ายคนเดียว มีแต่ตากล้องใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายด้วยน้อย
มีแต่ตากล้องทั้งนั้นเลย
ถอดแมสว่ะ
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
อ่ะถอดแม่เลยถอดแม่เลย
น้องพีไป
ถ่ายไหมคะ
พี่มาถ่ายรูปกับแม่สิ
มาแม่เยวันพาพาแพนมานะ
อ่ะจะได้แค่นี้นะคะ อ่ะถ่ายรูปไหม ถ่ายจะได้ทีนี้ ค่ะจับเป็นข้อความอ่ะโอเค เดี๋ยวยืนฝั่งสองฝั่งสาม
ทางไหนคะ
เอ ยืนฝั่งสองคน ฝั่งสองคน โอเคแค่นั้นใครแค่นั้นยืนฝั่ง
ถ่ายรูปมอบรถ
ได้ลูกแต่ทางนี้ยิ้มหน่อย หน้าจอเราไม่อำนวยเลยต้องไปเปลี่ยนใหม่แล้ว สวย ดอกไม้
รถน่ะสวย <laughs> รถสวย
มือมือจับเจ๊ถือ
ถอดแมสด้วย
จับมานี่นะลูกเด้อนี่นะคะจับให้เจ๊ถือนะลูกเด้อ
น้องพีถอดแมสด้วย
ไม่ไม่ตรงนี้เลยลูกตรงไหนตรงนี้ อ๋อแบบนั้น เดี๋ยวคือเราต้องติดใจเลย ขอให้นาย
ยาเออ
สวย
ทำเลย
เอียงเอียงมาได้อ่า อ่าไอไอ้ทุกคนจะเอียงมาได้นิดนึง อ่าโอเค
หัวใจ
ตาเสียงไปเสียงอ่า
อันนี้ก็จะเป็น แต่งพร้อมนะคะ แต่งจากศูนย์เลย ไม่ได้เอาไปแต่งเองนะคะ
สวยไหม
ใส่แม็กโหลด
สวย
อันนี้เปลี่ยนท่อด้วยใช่ไหม ป้า อันนี้เปลี่ยนท่อด้วยใช่ไหม
ยัง
ยังเหรอ
ยังไม่เปลี่ยน อ่ะต้องต้องนะหนึ่งสองเก้าไหม
ได้ค่ะ
เอาลงไปเดี๋ยวเก้า
สี่โมงสามเก้า
ต้องไปวันไหนได้ นะคะ
อันนี้มีกล้องหลังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีกล้องใช้แจก
ข้างหลัง
อ่ะ
เป็นเบาะกำมะหยี่ สวยเนาะ รถใหม่ นั่งด้วยนะ
ไว้ขนเพื่อน <laughs> เดี๋ยว
อันนี้ต้องต้องถอดอันนี้
ไม่ต้องถอดหรอก เอาไว้ขนเพื่อนใช่ไหม
เอาไว้ขนเพื่อน ขนเพื่อน ขนเพื่อนไปเที่ยวนะคะ แต่งใส่แม็ก สี่ประตู
เก้าบาทเก้าบาทไปใส่เลยก็ได้นะจะได้รับเงินนะคะรับลูกนะคะค่ะนั่นแหละแต่ว่าหรือว่าจะไปใส่ที่บ้านก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ
สิบเก้าบาท เก้าบาทก็ได้เก้าบาท ขอตังค์เก้าบาท
เก้าบาท เหรียญล้วนนะ
นี่เอาเดี๋ยว เห็นเห็นเดี๋ยวพี่ฟ้าช่วยเช็ดยางอะไรพี่ฟ้านิดนึงค่ะเช็คนิดนึงได้
เอาเอาเหรียญบาทเลย
นับเหรียญ
สี่หก แปดเก้าพอดีเลย
ใส่ไว้ห้ามออก
แล้วก็เครื่องมือเครื่องมือที่อยู่กับพี่ฟ้าเด้อเครื่องมือนะคะ
เอ้ย อันนี้คืออะไรหรอ
มันก็จะไม่ได้ยินเสียงกระแร่งกระแร่งหรอพี่ฟ้า
เอาไม่เป็นไรหรอก
ก็เอาไว้อยู่หน้ารถคันนั้นก็ยังเอาไว้
นี่คือว่าเอาไว้นี่นี่นี่
เขาให้เอาไว้ตรงนี้
เนาะ
มันไม่เป็นไรหรอก
เวลาก็คือดึงนะคะคือดึงปั๊บอัตโนมัตินะคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ปรับเอา
เวลามันคือมันมันไม่ออกมันค่อยๆดึงนะคะเครื่องไม้เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้เด้
สวยไหม
สวย
แล้วก็
เอ้ย อันนี้ปรับเบาะได้ไหม
มันจะเป็น
ปรับเบาะไม่ได้ ไม่มีที่ปรับเบาะ
มี
นี่ไงไหนวะเนี่ย
มีมีไปดึง
ไม่ใช่
นี่
โยกอันนี้ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อ่ะ
โยกได้มันต้องมีที่โยกดิ
ไม่มี มันไม่มีที่โยก
มันต้องมีที่โยกดิ
ไม่มี มันจะซ้อนกันสองอันถ้ามันมีอ่ะ ไปดูคันนู้นสิ พี่ปาอันนี้มันปรับเบาะไม่ได้หรอ
อ่ะสูงต่ำน่ะปัดไม่ได้แต่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังน่ะเอ็นเอ็นไหนหลังน่ะปัดได้ค่ะเอาออกไหมค่ะ
สูงต่ำปรับไม่ได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้
มันจะรอบนี้
ไม่ต้องออก เดี๋ยวมันเปื้อนโอ้
โอ้ ย
เอาออกเถอะ
ย
สงสารคนนาง
จริงๆลื่นมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่นะคะการขายการการสตาร์ทรถก็เหมือนปกติ แต่ว่าอันนี้ออกเลยก็ได้เนาะ
ค่ะ
ทีนี้แต่ถ้าสังเกตไหมถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้สตาร์ทรถแต่พอเราเปิดแอร์นะคะ อยู่ในสวิตช์ที่สองน่ะแอร์มันก็ทำงานแล้ว แต่เมื่อไรที่เราจะสตาร์ทรถพี่แนะนำให้ปิดแอร์ก่อนนะคะ เราก็ค่อยสตาร์ทรถ
พี่ปิดแอร์ตรงไหน
แล้วก็ตรงกลาง
ก็นั่นไง
เออนั่นแหละนั่นแหละนะคะ เราก็ค่อยสตาร์ทเด้อ แล้วก็ปุ่มไฟหรี่ไฟจ้านะคะ
เติมน้ำมันให้
อันนี้ไฟจ้า ถ้าสมมุติว่า ระดับไฟที่ปกติคือระดับที่ศูนย์เมื่อไรที่เราบรรทุกของหนักๆแล้วไฟมันลอยขึ้น สามารถปรับระดับตรงนี้นะคะลงได้อีกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้บรรทุกอะไรก็คือให้อยู่ที่ระดับศูนย์ตามปกติ ฝากระโปรงรถกับถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ มาที่กระจกมองข้าง
ปรับ
ปรับกระจกนะคะ หมุนไปฝั่งขวาแล้วก็โยกนะคะซ้ายขวาบนล่างก็ว่ากันไปนะคะ แต่ถ้าต้องการปรับฝั่งซ้ายหมุนไปตรงก่อนแล้วก็หมุนไปฝั่งซ้ายนะคะเราก็ค่อยโยกเด้อ แล้วที่นี่ตัวเนี้ยล็อกกระจกทั้งสามด้านจะเลื่อนไม่ได้ แต่ฝั่งเนี้ยมันจะเลื่อนได้อัตโนมัตินะคะ ถ้าไม่ต้องการก็กดขึ้นนะ มาที่ ตัวนี้นะคะ ไอตัวเครื่องเล่นนะ เราจะสัมผัสที่หน้าจอก็ได้ หรือว่าจะสัมผัสที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนอยากจะฟังเพลง อยากจะเลื่อนเพลง ฟังเลื่อนวิทยุ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อบลูทูธให้ก็ได้นะคะ เราเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวพี่ป๋าจะบอกวิธีเชื่อมต่อ ส่วนเลขกิโลตอนนี้ก็คือห้าสิบสามก็คือแน่นอนช่างเขาต้องมีการลองรถนะคะ ถ้าจะดูหมื่นกิโลดูจากตรงนี้เด้อ น้ำมันพี่ป๋าเติมให้แล้วเดี๋ยวพี่ป๋าไปฝั่งนู่นนะคะมา
ชื่อจริง
สอนวิธีการใช้รถ
สวยเปล่า
เลขอะไร
แปดหกสามสอง
ดูเลขอันนี้
เลขกุญแจ
ของเราจะเป็น iPhone ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเป็น iPhone นะคะ มันจะไม่สามารถสะท้อนหน้าจอได้ แต่ว่ามันจะเป็นวิธีอ่าโทรศัพท์ พวกแผนที่พวกอะไรอะมันจะเป็นแยกหน้าจอให้เลยนะคะ มันจะส่วนมันจะไม่เหมือนพวก Android นะ วิธีอันดับแรกนะคะ อ่าเดี๋ยวป๋าจะพาเชื่อมต่อบลูทูธก่อน ไปที่เมนูลับของบลูทูธก่อนค่ะ การบลูทูธมันก็จะช่วยในเรื่องของกรณีเราอยากฟังเพลงผ่าน
ได้เลิกแล้ว ไปมันหมานเฮงๆปังๆเดินทางตลอดปลอดภัย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย